นางบัว โคตรคำ อยู่บ้านเลขที่ 449/161 หมู่บ้านมั่นคงพัฒนา อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ตอนแรกมันเป็นลูกตาย แล้วเพิ่นว่าปลายประสาทอักเสบ มันเลยเป็นซักๆ ลูกซักเดี๋ยวนี้ก็บ่ซัก คันลุกขึ้นสิมันสิซัก แต่ว่าบ่ซักพอล้มพอหยังเนาะ หังซักหังย่างบ่ไหว ย่างได้ต่อๆ แต่เอาไปมาก็เลยย่างบ่ได้ ย่างบ่ได้ก็อยู่แต่เฮือน ลูกบ่อยู่ก็ตอดกวาดบ้านกวาดเฮือน ตอดไปตอดมา ดากก็มุ่นหมด ไปรักษาอยู่กรุงเทพฯ ปีหนึ่งพุ้นเด้ ก็ย่างได้ดีบ่เป็นหยัง มาอยู่บ่พอโดน มันหมดยามันก็ซักอีกคือเก่า กลับไปกรุงเทพฯ อีก ไปหาหมอผู้นั้นเพิ่นว่าเพิ่นไปนอก หมออื่นก็จักสิเอายาหยังให้ บ่จักแนวเอาให้ หมดหวังแล้ว คิดว่ากินฮอดยาตาย หังบ่กินยาพิษ ย้านลูกบ่ได้เงินประกันเนาะ เทื่อละกอบมื้อจะอมเข้าเต็มปาก กลืนบ่ลง เอาเหล้าไหลง หมดแต่ละกัก อยากตาย มันก็ฮากออกเบิด มันบ่ตาย ลูกก็เลยว่ากินซะแหม อย่าทรมานเจ้าของ ต่อมันบ่ทันถึงเวลา กินโพชงเต็มสุข ก็ว่ามันดีขึ้น ขาก็บ่ซักอีก ขาเคยซักก็บ่ซัก คนว่ารสชาติยาบ่ดี แต่ว่ายายว่าดี แซ่บ <laughs> ลูกถามว่าคือกินหลายแท้ เอา แม่ก็รู้จักว่าแม่เป็นดีขึ้นเป็นลำดับลำดับอยู่ ทีแรกก็ย่างได้อยู่ แต่ว่าบ่ทันได้วางไม้ บัดเดี๋ยวนี้วางไม้ก็ย่างได้ คันผู้ใดเป็นคือจั่งซี้ คือยายเป็นนี่ก็ซื้อกินโลด บ่แพงดอก